ไพร่โคนเสคอนอย่าไปคิดเห็นบุคคลอื่นว่าเขาเร็วกายเห็นคนอื่นเร็วนี้ก็กลายเป็นการสร้างความเร็วให้เกิดกระจายของเราอัจนาโจทยญาติานังองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้กล่าวโทษโจทย์ตัวเองว่ามันเรวว็วเสมอหาจุดความเรวของกายหาจุดความเรวของใจ อย่าไปหาจุดของความดีถ้าพบความเลวจุดไหนทำลายความเลวจุดนั้นให้หมดไปแล้วความดีมันก็ปรากทเองมื่อได้จิตใจเขามีความระมัดระวังอยู่อย่างนี้แล้ว่าเชื่อองค์สมเด็จพระเยนศีว่ร่างกายแวนิจังไม่เที่ยงเป็นทุกขังเป็นทุกอนัตตามันสลายตัวแล้วจิตใจมันจิตใจไม่ผูกพันในร่างกาย ก็มีศีลบริสุทธิ์มีจิตใจรักพระนิพพานเป็นอารมณ์่าไมโอโคงสมเด็จพระสัมาสมุทธเจ้าทรงเรียกว่าเปโสดาบันนี่ก็ไม่เห็นจะม,มีอะไราย,ยากคำว่าระโสนดาบันก็มีสภาวะเพียงชาวบ้านชั้นดีเท่านั้นความเป็นประโสดาบันมีความดีแค่ตาตุ่มถ้าเราทําไม่ได้มันก็เลวเต็มที ฟังว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่จะรับสดับฟังนี้คงจะเข้าใจดีว่าความเป็นเบอร์โดาบันเป็นธรรมะเล็กน้นอยเป็นผู้เขาถึงกระแสพระสัทธรรมเทศนาเขาองค์สมเด็จพระสมาสมุทจาวผูเข้าถึงถึงกระแสพระนิพพานแต่ยังไกลยอยู่เท่านั้นแต่ว่าเบอร์โซดาบันในยัติว่าปไกลพระนิพพานเกินไปก็ยังไม่ได้ าจารงจิตของเราเบาบางเกินไปจิตใจย,ยังไม่แนบเนีแน่นนักก็ยังเกิดเป็นมนุษย์อีกเจ็ดชาติเราก็ได้อรหัสตะผลแต่จิตใจของมันดาดันพุทธิมรมาพุทธศาสนิกชนมีความมั่นปลายกลางแล้วก็เกิดอีสาชาติในอรหัสตะผล แต่จิตใจขอมรรดาท่านพุทธศาสนิกชนมีความมั่นคงนแอบ,บสนิทล้วก็เกิดเป็นมนุษย์อีชาติเดียวเป็นอาลัสุเข้าถึงไิ่ไานนี่เป็นอนุภาคขอมรรดาท่านพุทธบริษัททุท่านที่มีกําลังใจยังหย่อนอยู่ยังเข้าไมา่ถึงประธรรมขององค์สมเด็จพระบรมครูคือระโซดาบันก็จงตั้งใจกําหนดจิตพวกเหล่านั้นทรงความเป็นระโซดาบันให้ได้ ถ้าเราไม่สามารถจะทรงความเป็นสงาบรนได้ก็ชื่อว่าเกิดมาเสียชาติเกิดที่พบพระพุทธศาสนาไม่สามารถจะทรงความดีขั้นเล็กน้อยที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดารมมาสัมพุทธเจ้าประทานไม่ได้พระวินญาณชื่นใดความดีของเราอาศบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการเวลาที่จะพูดเวลานี้ก็พูดนานเกินไป ต่อจากนี้ไปขบันดาท่านพุทธบริษัททัางหลายพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน่นกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกไปไลยใ,ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าไลยใ,ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกแล้วใช้ขบรนดาคู่กันไปให้ใจเข้านึกว่าพธดให้ใจออกนึกว่าโู พอใจสบายแล้วท่านหลายจะพิจรารณาว่ากรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็เปให้เป็นไปได้ให้เป็นก็ได้ให้เป็นไปตามวิธีกานแน่พราการจับภาพพระสุรูปให้เห็นภาพพระสุรูปก็ดีนึกถึงภาพพระพุรูปก็ตามการรู้ลมหายใจเขาออกก็ตามการภาวนาก็ตามถ้าหยุดอยู่เพียงแค่นี้เป็นแค่แค่ระงับนิวรณ์่วคราว ยังไม่ใช่การตักกิรติเพราะยังถือว่าเป็นสมถะภาวนาให้ถามว่าการนึกถึงเมตตาผ่านใบรมโฉสุสดในพุทธศาสนาก็ถูกแต่การนึกถึงแต่เราไม่ก้าวเข้าไปหาินิพานให้เร็วเข้าการใช่อารมณ์เป็นสมถะภาวนาเป็นปกติถ้าใ,ใช่ไปใช่ไปจนทั้งจิตชิงชาสมาบัติปัญญาก็เริ่มเกิด เมื่อปัญญาเริ่มเกิดก็ก,ก็อาจจะใช้อารมณ์นิพพสนายานเข้ามาด้วยแต่ก็ยังเป็นทางอ้อมไม่ตรงนิพพานถ้าถามว่าจะไปถึงไหมก็ต้องตอบว่าไปถึงแต่ช้าถ้าเราต้องการจะให้เร็วกว่านั้นเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าคนที่จะไปนิพพานได้ก็ต้องตัดราคะความรักหรือว่าโลภความโลภ โทสะความโกรธโมหะความหลงลทีเราเวลาจิตไปสมาธิหันมัตัดโลภความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงอย่างนี้ถ้าเราตัดไม่เป็นก็ยังช้าอยู่มากถ้าจะให้เร็วทําใจเข้าถึงนิพพานจริงๆเข้าถึงมากเข้าถึงน้อยมีขั้นมีตอน การจยกเข้าถึงนิพพานจริงๆก็มีแปดอันดับหนึ่งพระโสดาปฏิมักสองพระโสดาปดิผลแล้วก็สาพระสีทาคามีมักสี่พระสีทาคามีผลห้าอนาคามีมักหกอนาคามีผลเจ็ดรหัตมักแปดรหัตผล ดังนั้นการปฏิบัติจริงๆต้องเข้าหาสังโยชนเพื่อเดินตามอันดับตั้งแต่ปโสดาปริมักขึ้นไปจน้องไปถ,ถ,ถ,ถึงถึงอาาราัตผลวิธีปฏิบัติขั้นต้นก็เหมือนกันเคื่ออันดับแรกรู้ลมให้ใจเข้าออกลมให้ใจเข้าออกที่ทิ้งไม่ได้ทุกองกรรมฐานถือว่าเป็นครูใหญ่เป็นกรรมฐานใหญ่ อันดับแรกก็รู้ลมให้ใจเข้าออกก่อนให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้ต่อไปนั้นก็ภาวนาตามจะภาวนาวัดนิพพานนั่ก็ได้นิพพานสุขขังก็ได้ แต่การภาวนาแบบไหนก็ทำใจตามใจเราชอบที่มันไม่เหนื่อยทำในลักษณะที่มีความสุขไม่มีความทุกข์ร่างกายไม่เหนื่อยหลังจากนั้นยึกอย่างที่เป็การควบคุมอารมณ์ให้ทรงไปสมาธิเพราะการที่จิตในสมาธิตั้งมั่นเป็นเบื้องแรกของการเจริกรรมฐานทุกกอง เป็นการระง,งับดีวรนห้าประการไปชั่วคราวเพราะว่าในขณะใดที่รู้ลมเข้ารู้ลมออกรู้คำภาวนาเห็นภาพพระพุทธรูปภาพยังทรงอยู่เวลานั้นดีวนรนระงับการสงาาังเกตภาพสังเกตภาพพุทธรูปอยดีแต่ว่าถ้าภาพพุทธรูปเรือนหายไปแสดงว่าดีวอนจบเริกเราก็ลืมตาดูภาพพุทธรูปใหม่ตั้งใจจําใหม่นึกถึงใหม่ต่อไป และนี้เมื่อจิตของเราเข้าไปสมาธิบ้างตามสมควรก็ไม่ได้เกณฑ์ชานสมาบัติพอมีอารมณ์เริ่มเป็นสุขก็ต้องหันไปจับอารมณ์ขวามโสดาบันเข้ามาใช้การใช้อารมณ์โสดาบันขั้งแรกในเมื่อเรายังไม่เป็นพระโสดาปฏิผลน่าเาเรียกพระโสดาปฏิมา เพื่อจะหมายความกำลังเดินเข้าไปหาวโสดาปฏิพันหรือว่าเป็นทางเข้าถึงความเป็นะโสดาปฏิพัอารมณ์องพมะโสดาไปเขาวโสดาไปยังไงอารมณ์วสดาก็คือหนึ่งสกายทิฐิมีความรู้สึกร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราอันดับแรกใช้ปัญญาไม่สูง ก็มีความรู้สึกว่าร่างกายกับเราที่มันต้องแยกกันคือในเมื่อถึงที่สุดอายุของมันมันก็ตายมันก็ตายเราจิตใจของเราที่สมารกายของเราก็ไปสู่ภพสู่ชาติต่อไปตามกําลังระบุขก็บาปก็มาสรุปแล้วดับแรกก็มีความรู้สึกว่าเราต้องตายคำว่าเราต้องตายมารวมเกันเกินไปว่าร่างกายนี้ต้องตาย แต่ว่าเราคือจิตอริสมานิกายจะแยกไปต่างกำลังของบุญแลบบาปมาตอนที่สองอารมณ์ของพรโสดาบันตัดความสงสัยในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ให้สิ้นไปใช้กำลังปัญญาพิจารณาความดีของพระเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ เมื่อปัญญยายเห็นชัดว่าท้ดดีจริงๆก็มีความยอมรับนับถือด้วยความจริงใจมีอารมณ์ไม่เสื่อมคลายในการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ได้ออต่อไปก็ตัดสีรัตตาปรามาสคือว่าการรักษาศีลไม่แน่นอนรักษามั่งมรัาสามั่งดีบ้างขาดบ้างหมุกคร่องกันบ้างมั่ง อย่างนี้ตัดอารมณ์นี้ให้สิ้นไปรักษาสินให้ไม่คงถาวรด้วยความจริงใจของจิตไม่เคยมีรเรงคิดจะละเมิดสินถ้าวระโสดาบันและสิกาคามีก็แค่สินห้านี่สำหรับพระวาดนะตอนนี้จะหากว่าเราปฏิบัติอย่างนี้ได้ครบถ้วนก็ที่หนึ่งไม่ประมาทในชีวิต ไม่เคยคิดว่าแก่กว่านี้จริงจะตายหรือถ้าเยางหนุ่มเนสาวก็ไม่เคยคิดว่าวัยกลางคนหรือวัยแก่เราจะตายถ้าเป็นวัยกลางคนก็คิดว่าเรายังไม่แก่เรายังไม่ตายเราต้องแก่จะตายไม่ได้ไม่คิดอย่างนั้นมีความรู้สึกว่าความตายอาจจะถึงเราได้ในวันนี้เสมอถ้าความตายไม่มีนิีิตไม่มีเครื่องหมายมันอาจจะตายเมื่อไรก็ได้ ก่อนจะตายจะตายเวลาไหนก็ช่างจิตใจของเรายึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ไปที่พึ่งแน่นอนและก็มีอารมณ์คือมีทรงศินบริสุทธิ์แน่นอนคือพระสินห้าถ้าโสดาบันนี่มีสามขั้นเอกวิชีโกลังโกละสัตตาสตุประมะถ้าทรงศินห้าได้เป็นประโสดาบันขั้นอ่อนที่เรียกว่าสัตตาสตุประมะ นี่หมายความมันยังไม่ถึงนิพพานเขามมะโสดาบันนี่แปลว่าผู้เข้าถึงกระแสนิพพานไม่รงนรกแล้วย่อมต้องเกิดเป็นมนุษย์อีกจ็ดชาติเป็นเทวดาหรือพรมอีกจชาติสลับกันก็มีเก่งข่าน,นผ่านได้ฉะนั้นท่านจงทรงได้แค่สินห้าจิตใจไม่ละเอียดนักจะสังเกตด,ด้วยดีว่าสินห้าเนี่ยบังคับวาจาแค่ใ่พูดพด ยังพูดคำหยาบยังพูดสอ่อเสียดนินทาชาวบ้านยังพูดเพอ้อเจ้อเหลวไหลแต่ว่าถ้าถึาถงวสโวดาบานทุกอย่างก็อ่อนตัวลงกำลังต่างๆที่ไม่ดีที่เป็นอุศสความจริงมีกำลังบาปไม่ถึงนรกก็ไม่ละเมิดสิ่งห้าแต่ก็ทำให้เกิดความหวั่นไหวในใจของคน,นมีกำลังอ่อนตัวลงกล่าวพูดยากทำยากเป็นความชั่ว ต่อไปถ้าเป็นจะเป็นพระโสดาบันขั้นกลางคือสัตตะขัดตรงกำลังใจจะดีขึ้นนั่นคือทรงกำบบสิบแต่ว่าพระเถรพระโสดาภักคบันขั้นสูงสุดจะมีกำบบสิบเป็นพื้นฐานแนบสนิทโดยไม่ต้องระมัดระวังเรื่องกำบดสิบจะทรงตัวจริงๆอย่างนี้เรียกเอกบิชีพระโสดาบันขั้นเอกบิชีก็บราสกิทาคามีนี้มี มีกาลังคล้ายคลึงกันมากสําหรับพระศรีธาคามีก็ตัดสิยดเดสามือนกันแต่ว่าบันเทาความโลภบ,บันเทาความโกรธบันเทาความหลงลงมากความอยากรวยยังมีอยู่แต่ก็ต้มเตียมเตียมทีอารมณ์คิดมีน้อยความโกรธความไม่พอใจมีอยู่แต่ก็มีกําลังเพียม,มากความหลงในรูปสวยเสียงเพรกตินหอมรสดรอยสัมผัสระหว่างเพศยังมีอยู่ แต่ก็มีสภาพเหมือนคนสิ้นแรงมีเมืกันแต่กำลังตกมากกระรวงความว่าพระโสดาบันสกิทาครมีปฏิบัติเหมือนกันได้จิตละเอียดขึ้นไปอันนี้ก็ขอบรรดาท่านผู้บริษัทที่เจริญอุปสมานุติกรรมฐานสังเกตดูว่าเรานึกถึงพระนิพพานจริงแหละแต่ว่าเราทำตนเพื่อเข้าสู่ทางพระนิพพานหรือเปล่า นี่คหาว,ว่าเราตั้งใจนึกถึงปฏิพพานเป็นอารมณ์นภา,าวนาวัะนิพาน,านาสุขขังบ้างนิพานนางบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าเราเองยังไม่สามารถทรงอารมณ์ความเป็นมโสดาบันได้ก็ยังถือว่าผู้ยังไม่เราเข้าเขตทางที่ไปสู่พระนิพพานยังไกลมากต้องหาทานตัสนดสัญญาณให้ได้สัญญาณสาม นี่ต่อไปถ้าเราต้องการเป็นพระ,ะพระอนาคามีก็ดูอนาคามีมมัคก,ก่อนเมื่อกี้ถ้ายังปฏิบัติอยู่ยังไม่ถึงว่าโสดาปฏิผลก็ถือว่าโสดาปฏิบัตินี่พระอนาคามีมัคทรงอารมณ์อะไรได้อารมณ์แรกคือหนึ่งสกายติฐิที่มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ซึ่งเปรย์งของพระโสดาสิทาคาม,มียังทรงตัวแนบสนิทไม่เพื่อนไหวในการในสอนการยอมรับนั้งถือพระรัตนตรัยที่แน่นอนมากทรงตัวในการในสามทรงศีลริสุ์แต่ว่าพระโสดาบัญชิตาคาม,มีก็มีศีลห้ากันบ้างมีคำบทสิบกันบ้างพอเริ่มเข้าอนนาคามีมักคือว่าผลเนี่ย เราจะ,ระบังคับให้มันเป็นตามกําลังใจเราไม่ได้ต้องเป็นกําลังใจตามกําลังของผลจริงๆนั่นคือว่าการปฏิบัติบ่ทรงอารมณ์เป็นพระสทธ,ธาคามีผลอารมณ์บรรเทาความโลภความโกรธความหลงความรักก็บรรเทาและนี่การบรรเทาเมื่อบรรเทาจนชินบรรเทาไปบรรเทาไปจิตใจละเอียดลง,ล,งละเอียดลงในที่สุดอารมณ์ก็เริ่มตัด มีความรู้สึกว่ารณงของความรักไม่เป็นเรื่องตามที่พระเจ้ากล่าวว่าปิยโตชายเตโสโกปิยโตชายเตพยังความเศร้าโศกเสียใจมาจากความรักภัยอันตรายมาจากความรักก็คิดว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์เพราะเรารักเราก็มีความกระมวลมีความของแหน ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างพระเจริญที่เราต้องการเราก็มีทุกยิ่งเข้ามาหาทางตัดความรักออกจากใจความรักที่มีความล้มไก่ก็คือความรักทางร่างกายทางรูปไอ้ที่ตัดก็ตัดรูปตัวเดียวถ้าเราไม่รักรูปสุกอย่างทุกอย่างมันก็ไม่รักคนก็มีรูปสัตว์ก็มีรูปใต่ ไว,วัตถุทั้งหลายต่างๆเครื่องประดับประดานต่างก็มีอยู่ผลที่สุดเรารักรูปของอย่างเดียวกันแต่รูปสวยน้อยกว่ากันเราไม่ต้องการเราต้องการรูปที่สวยมากก็ลงความว่าการตัดจริงๆคือตัดรูปตามที่พระเจ้าทรงตัดกับท่านมีทิยะว่าเธอจงอย่าสนใจในรูปตัดกับพายยะนะตัดกับพายยะว่าเธอจงอย่าสนใจในรูป เพียงแค่พระพุทธเจ้าตรัสคำเดียวท่านพายะฟังแล้วบรรลุอรหัตผลท่อมเปชนวิทายานตอนนี้วิธีตัดในรูปทําป็ไงเราไม่กําลังบาร,รมีอ,อกก่อนกับท่านพายะจะฟังอย่างท่านสักกี่พัยครั้งก็อาจจะไม่มีผลสําหรับเราก็ต้องหาหันขาเข้าไปห,หากรรมฐานก็สมถะภาวน,นาอันนี้กําลังข็อนาคามีนี่ต้องทํทถ้งชาญสี กำลังสูงมากคือยึดกายยุคตาโสติกาสุป,ปรกรรมฐานตา,น,า,าน,นิการมบาลนี้เข้ามาตั้งเป็นพื้นฐานเป็นอารมณ์โดยการยึดกายยคตาโสติกา,กา,า,า,กาสุป,ปรกรรมฐานนี้เอามาพร้อมกันให้เห็นว่าทุกส่วนของร่างกายของเราก็ดีของคนอื่นก็ดีของสตว์ก็ตามแม้แต่วัตถุธาตุต่างๆก็ตามมันเต็ม,มเรียกความสุขโปรกโศกโรก ร่างกายของคนมีการปฏิบัติมีการบำรุงเลอได้ปรนเพอได้แต่ถ้าว่าถึงไงก็ตามันก็ไม่พ้นความสงบรกวัตถุธาตุจะป้องกันระวังรักษาอย่างไรก็ตามมันก็ไม่พินความสงบรกมองเห็นความสงบรกของร่างกายให้ชัดมองร่างกายคนอื่นจะเห็นชัดน้อยกว่าร่างกายของเราเห็นว่าในส่วนใดบ้างในร่างกายที่เต็มด้วยความสะอาดไม่มีเลย ต่อไปวิจารณาไปแล้วเกิดนิจทายางความเบื่อหน่ายเห็นทุกอย่างสุกปรกเหมือนกับสุนัขเน่าบ้างเหมือนกับงูเน่าบ้างเกิดความรังเกียจในร่างกายของเราถ้าเกิดความรังเกียจร่างกายของเรามันก็รังเกียจร่างกายคนอื่นตอนที่สุดเห็นคนก็เหม็นเห็นคนเน่าเห็นสัตว์ก็เหมือนเห็นสัตว์เน่าเห็นวัตถุต่างๆเราเห็นเป็นของสุกปบกหมด อารมณ์นิพิทายานคือความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นก็ตัดอารมณ์รนะักขึ้นชื่อว่ารูปทุกอย่างอารมณ์ใจเราไม่ติดทั้งนี้ก็ต้องบวกกับกรรมฐานด้วยนะกับพิปัสนายานด้วยว่ารูปร่างของคนก็ดีเขาใส่ของก็ดีวัตถุก,ก็าตามเนอกจากมันจะเน่ามันจะเฟะแล้วมันจะสกปรกแล้ว ก็ไม่มีการทรงตัวมีความเกิดในเบื้องต้นมีความเสื่อมไปในทรรมกลางมีการสลายตัวในสุดนี่เป็นวิปัสนาอย่างอ่อนแล้วมองไปทีตามบุคคอริยสัตว่ามันเต็มไปด้วยความทุกข์มันไม่มีการทรงตัวมันรงกรบอกยังไม่พอมันทําให้เราเกิดทุกทุกอย่างกิจการงานทุกอย่างที่เราต้องทำเพราะทำเพราะรูปตัวเดียว ต้องหากินพ่อรูปต้องหาของใช้พ่อรูปต้องสร้างบ้านเรือนพ่อรูปต้องหาหมอใช้ค่ายารักษาโรคพ่อรูปทั้งหมดมันมาทุกจากรูปหมดในที่สุดอารมณ์ใจแล้วก็ตัดรูปทิ้งไปได้ขาดด้วยกําลังของเวทเรื่องนิพสสนายาณคืออยศยสตร์หลังจากนั้นพระนาคามีนี่เป็นพระนาคามีมรรกนะ ถึงแม้ว่าตัดรูปไปไม่จิตเฉยๆไปเบิกขาในรูปก็ยังเป็นเวลนาคามีมรรคอยู่ยังไม่มีผลต่อไปถึงอนาคามีผลก็ต้องทํ้าไปตัดโทสะความโกรธจะเรียกว่าปฏิฆะอารมณ์ที่ไม่พอใจไม่ถึงขั้นโกรธแม่ไม่พอใจนิดหน่อยก็ตัดนั่นก็คือต้องใช้สมถะภาวนาคือพรงวิหารสี่จิตให้มันทรงอารมณ์อยู่หนึ่งเมตตาความรัก จิตมีเมตตาเป็นปกติอารมณ์ร้ายไม่มีมันอาจจะมีแทรกเมาจตัดมันทันอานอาคใจมัก,ก็ยังมีอยู่แล้วต่อไปก็จิตมีความสงสารหวังเกื้อกูลให้มีความสุขแทนที่เป็ศัตรูแล้วจิตจะจิตใส่ความอิจฉาสิยาเห็นใครได้ดีพอยินดีด้วยจิตวางเฉยได้เมื่อกดกุ้งกรรมขึ้นมาปรากฏขึ้นกับเราหรือกับคนอืน่น ในเมื่อชนใช้พิิหาสีที่ครบถ้วนก็ต้องใช้กำลังพห้บศสนายอย่างคืววอว่าอาธิยศช่วยเพราะไอ้ความโกรธความไม่พอใจนะั้นมันเป็นปัจจัยของความทุกข์มันเป็นการสร้างศัตรูมไม่ได้มีประโยชน์ถ้าเขาเป็นศัตรูกับเราเราเป็นศัตรูเขาถ้าเราวิข่าดึงฆ่าเขาได้เขาตาย ถ้าเราจะเป็นคนไม่ตายเลยน,นที่สุดเราก็ต้องเป็นคนตายเบื้องหน้าเหมือนกันมันก็ไม่มีประโยชน์การฆ่าข้าวเขาฆ่าเขามีบาปและสร้างศัตรูหนักในใน,ในโลกนี้ถ้าเราไม่ฆ่าเขาเราไม่มบาปนที่สุดถ้าเราเป็นมิจฉาจะมีความสุขมากกว่าในที่สุดเห็นว่าความโกรธไม่ดีตัดความโกรธเสียได้อารมณ์ทรงตัวใช้อารมณ์เบกขาเข้าวขวางหน้า ทุกสิ่งทุกอย่างมามันเฉยก่อนแล้วก็ต่อต้าน,นเพื่อจะทำให้มตาความรักโกรธดาความสงสารในที่สุดกําลังใจก็เยือกเย็นสามารถตัดสัญญอดายห้ารายการเมื่อตัดสัญญได้ห้ารายการอย่างนี้เป็นพระนนาคามีอย่างนี้เรียกอุปสมานุติกรรมฐานคือไม่ใช่เป็นนึกถึงนิพพานอย่างเดียวต้องหาทางก้าวข้าไปด้วยแล้วก็ต่อไป ในเมื่อถึงอนาคามีแล้วความจริงเขาของ,ง่ายแล้วจะต้องการไปรหันัน,นี้ไม่ยากกาปรปฏิบัติตั้งแต่บรรโสดาบันสีธาคามีอนาคามีนิ่หนักเพราะต้องใช้สมถภาวนาช่วยอย่างแรงยมโสดาบันสีธาคามีนี่ความจริงไม่หนักแต่ว่าเมื่อใหม่ๆมันไม่เคยมาก่อนก้นหนักพอจะเข้าถึงอนาคามีนี่หนักมากต้องมีรมทรงทรงชาญสี ตอนนี้หากว่าจะเข้าถึงอรหันต์เป็นของไม่ยากใช้ปัญญาล้วนเพราะว่าสมาธิี่ท่งตัวมากแล้วคือว่าใช้ปัญญานิดหนึ่งว่ารูปับชัยก็ดีอรูปับชายก็ดีดต,ตัโยาดีห้าขอเล่าไป็นลับไปเลยเวลาจะหมดไม่ใช่ของเลิศดระเสมากเกินไปเป็นแค่เป็นกำลังใหญ่เพื่อต่อสู้กิเลสช่วยเวียนนาญาณเท่านั้น เรายังมีรูปประชานและรูปประชานแต่ไม่หลงอยู่แค่นั้นใช้วิสนายานต่อไปถ้าตอบมาเห็นมานะการถือตัวทัตัวก็ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์มาสร้างอารมณ์ช่วยแก่เราต่อมาอารมณ์ฟุ้งซ่านนำคาญคิดน่นคิดนี่อยากจะไปเกิดที่นั่นอยากเกิดที่นี่ก็ไม่มีประโยชน์เราต้องการปฏิพันธ์ต่อไปเข้าตัดอวิชาตัวสุดท้ายใช้ปัญญาวิจาาณาตามความเป็นจริง ว่าร่างว่ามนุษย์สโลกก็ดีพมโลกก็ดีเทวโลกก็ดีไม่เป็นแดนดินแดนที่น่ารักเพราะเป็นดินแดนที่ทรงตัวไม่นานมนุษย์สโลกนี่มีทรงตัวไม่นานด้วยทุกข์มากด้วยเทวโลกกับพมโลกไม่มีทุกแต่ทรงตัวไม่นานเคลื่อนเราต้องการจุดเดียวคือน,นิพพานต่อไปในตอนนี้อารมณ์สังขารุปเปคลาญาใยญ่เกิดขึ้น ือเจอทุกสิ่งทุกอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งกรมราคะความรักระหว่างเพศไม่มีอารมณ์ในใจสองโลภะความโลภไม่มีอารมณ์ในใจสามโทกะโทสะความโกรธไม่มีอารมณ์ในใจแล้วก็สี่โมหะความหลงไม่มีอารมณ์ในใจจิตวางเฉยมีความเฉยที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมดาธรรมดาของชาวโลกเป็นธรรมดาของผู้มีกิเลส ในเมื่อคนเกิดมาตกภายใต้กฎของกรรมต้องเป็นอย่างนี้ไม่กันระบรรดาญาโยมบริษัทนี่ให้ศึกษาเพื่อทราบต่อไปก็เป็นลีลาการเจริญมโนมยิทธิมโนมยิทธิแปลว่าบีริททางใจวิธีปฏิบัติต้องได้ทิพย์กุยาณก่อนเมื่อได้ทิพยกุยาณแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะได้หมด วิธีปฏิบัติขั้นต้นคือบรรดาญาติโยมทุกคนให้รู้ลมให้ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้ารู้ไา้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกเวลาให้ใจเข้าภาวนาตามวันะมะเวลาให้ใจออกถอนนึกภาวนาตามภาะทะเวลาที่ให้ใจจริงๆเขาบรรดาญาโยมทุกคนอย่าบังคับร่างกาย ร่างกายจะให้ใจแรงให้ใจเบาปล่อยไปตามเรื่องเอาจิตเข้าไปรับทราบเมื่อขณะที่เรารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกเวลานั้นถือว่ามีสมาธิในานาปานุสติถ้ารู้คำภาวนาด้วยถือว่ามีสมาธินาในคำภาวนาหลังจากนั้นถ้าครูเขาให้ทำอย่างนี้ประมาณสิบนาทีต่อจากนั้นไปก็จะมีคนเขาไปนั่งกลางวงหรือนั่งทงนา เพิ่งทราบว่าคนที่เขาไปนั่งเนี่ยเขาจะเข้าไปแนะนําเวลานั้นญายโยนี่ปฏิบัติใหม่ทุกคนเลิกภาวนาเพรือว่าถ้ามีคนเข้าไปนั่งขา้าทุกคนให้เลิกภาวนาทันทีแล้วก็เลิกรู้ลมหายใจเข้าใจออกปล่อยใจตามสบายแต่ก็ไม่ใช่ปล่อยใจไปที่อื่นตั้งใจฟังเสียงคนพูดแนะนําพูดแนะนำ,นะนำเขาจะแนะนําในการตากักกิเลย ขณะที่ฟังเสียงเขาอยู่ตั้งใจฟังแล้วเาก็คิดตามไปด้วยพอดีเมื่ออารมณ์อารมคลอยไปตามเขาเวลานั้นจิตก็จะว่างใจกิเลสเมื่อจิตว่างจจกิเลสจิตก็เริ่มสะอาดจากกิเลสเมื่อจิตว่างจิตสะอาดความเป็นทิพก็เริ่มเกิดสําหรับคำว่าทิพยานี่ขอบอกบรรดาญาโยพุทธวิษ,ษัทราบก่อนว่าไม่ใช่ลูกตาทิพไม่ใช่ตายเห็น ใจอารมณ์ใจทิพ์ธาตาทิพเขาเรียกทิพเนตรทิพเนตรเนี่ยต้องเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นสมที่ยังม,มีอย่างพวกเราได้มีพวกเราได้มีแต่ทิพกุญาญนคำว่าทิพจากุญยานแปลว่ามีความรู้สึกทางใจใคลายตาทิพคือใจทิพเมื่อครูก็เห็นว่าความเป็นทิพเริ่มเกิดเขาจะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดอยู่ข้างหน้าบ้างให้ถือความรู้สึกครั้งแรกเป็นใหญ่ เพราะความรู้สึกเรั้งแรกที่เป็นทิพแน่แล้วก็ไม่จะไม่ผิดจากความเป็นจริงที่เขาถามก็าถามที่เทวดานางฟ้าหรือผมที่ท่านมาสงเคราะห์เขาถามว่ามีผู้ใดปรโยงขางหน้าบ้างมีความรู้สึกตามนั้นไหมถ้ามีความรู้สึก่าม,มีให้ตอบทันทีอย่ายั่งตัวไม่ต้องโกหกผิดมันจะไม่ผิดถ้าถามว่าคนนั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตอบตามความรู้สึกเขาถามที่แต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามามความรู้สึกของตัวเอง ตอนนี้หากว่าครูก็เห็นว่าตอบถูกมีกําลังใจดีพอสมควรเขาก็จะแนะนําให้ไปพระจุลามุนีจิียสถานคือบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสติวโลกเป็นที่ธรรมจักรกายเทวดาละผมที่ตรงนั้นญาติโยมจะพบพระพุทธเจ้าพระราหันเทวดาละบกมแล้วต่อไปที่ผาบิรพผ่านอริบนดาอริบนดา,าญาติโยมพุทธิษัททุกท่านตอนนี้ไปเขาทุกคนหันหน้าไปทางพุทธรู ตั้งใจสมาทานศีลสมาทานมรรมฐา,านวันนี้เวลาเลยไปนนี้